สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคน เบิ่งดู ยายอ๋อยพาพี่น้องมาเอาอีหยังนี่นะเบิ่งดู พี่น้องว่าดอกอีหยังนี่นะ เบิ่งคักๆกันนะ เนี่ย ดอกผักติ้วพี่น้องเอ้ย มียายอ๋อยสิเฮ็ดเมนูซุปดอกผักติ้วปันพี่น้องกินมื้อนี้นะ ซุปดอกผักติ้ว ไปเด้อค่ะไปเก็บนำกัน ขากล่องก็บ่ได้เอามาก็สิได้เก็บสักกันจังสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะดอกผักติ้วได้มาแล้ววันนี้เนี่ยนะ ไปเฮาก็สิได้ไปต้มต้มซุป เบิ่งนำกันเลยค่ะ วิธีเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดนั่นน่ะ นี่ค่ะดอกผักติ้วที่เฮาต้มแล้ว ต้มน้ำเดียว คันต้มสองน้ำมันก็สิบ่มีรสเปรี้ยวรสส้ม ต้มน้ำเดียวเฮาต้มแล้วเฮาก็ ถิ่มไว้ให้มันเย็นแล้วก็ ปั้นเอาน้ำออก เฮาก็ละซุบใส่ปลาทูนี่ ปลาทูก็ต้ม ใส่น้ำปลาแดก นี่จ้าหนังเค็มหลังจากที่เฮาเผาแล้วเฮาก็เอามาต้ม ก็สิได้ประมาณนี้แหละมันก็สิขยายตัวออก มาจ้ามาซุปนำกันเลยวันนี้นะ นี่อันดับแรกเฮาก็ตำปลาทูซะก่อน ตำปลาทูให้มันแหลกแล้วเฮาก็ยังสิ ซอยหนังเค็มหั่นหนังเค็มลงบาดนี้นั่นน่ะ รับรองแซ่บแน่นอนเลยซุปดอกติ้ว ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ดอกผักติ้วมันออกช่วงเดือน กุมภามีนา ปลายกุมภา แล้วก็ต้นเดือนมีนานี่แหละช่วงนี้กำลังดอกดอกหลายบานเต็มต้นอยู่น้ำโคกน้ำปลา นี่จะเอาหนังเค็มลงไปเขาก็ตำให้มันเข้ากันบัดนี้นั่นนะ หนังเค็มปลาทู แล้วก็ผักติ้ว นี่เดี๋ยวก็สิใส่บักพริกลงไปตำพร้อมหนังเค็มเลย เพราะว่าผู้เพิ่นมัก เผ็ดมักบ่เผ็ดตำแหลกแน่บ่แหลกแน่บักพริกนั่นน่ะ ผู้เพิ่นกินบ่เผ็ดก็สิกินได้ผู้มักเผ็ดก็คุยตอนบักพริกใส่เลยบัดนี้นั่นน่ะ วันนี้ก็ใส่ผักติ้วลงไปนี่ นี่ผักติ้วตะสอนเนาะ งามงามเฮ็ดอัวรั่วอยู่ดอกมันก็ได้ ผู้ใดบ่มักซุปก็เอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อย ใส่ต้มปลา ใส่อ่อมเขียด ได้หลายอย่าง ใส่แกงปลาก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมักเฮ็ดได้หลายอย่างจ้า ผักติ้ว อาหารชั้นยอด มีปีละเทื่อดอกผักติ้วน่ะ ไผมักแนวใดก็เฮ็ดเมนูได้หลายอย่างเฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดได้หลายเมนู มื้อนี้ยายอ๋อยพามาซุปดอกผักติ้ว ใส่หนังเค็มกับปลาทู นี่จ้ะเต็มครกบักใหญ่เลยนี่น่ะ เราก็สิใส่ข้าวคั่วนำ ผู้ลางคนบ่มักใส่ข้าวคั่วก็บ่ต้องใส่ บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า แต่สูตรยายอ๋อย ใส่ข้าวคั่ว เครื่องปรุงรสแนวอื่นก็สิมีน้ำปลาแดกแล้วก็น้ำปลาผงนัว คือเราป่นเราซุปแนวอื่นนี่แหละค่ะ ซุปผักติ้วก็ได้ แต่ก่อนอื่นเราอย่าฟ้าวใส่น้ำปลาหรือว่าน้ำปลาแดกนั่นน่ะเพราะว่าหนังเค็มกับปลาทูมันก็เค็มอยู่แล้วเราซุป เราป่นลองเบิ่งซะก่อนจั่งมาซิมเบิ่งถ้ามันจางเราจั่งเพิ่มทีหลังเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ก่อนมันเฮ็ดให้อาจสิเฮ็ดให้มันเค็มก็ได้ เราซุปซะก่อนเราจั่งใส่น้ำปลาหรือว่าน้ำปลาแดกทีหลัง ค่ะสุดท้ายเราก็ใส่หอมที่เราซอยไว้ ซอยเตรียมไว้นั่นใส่สุดท้ายหมู่บัดนี้นั่นน่ะ ใส่แล้วแล้วเราก็มาซิมเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติแนวใด มันจางก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาแดกลงไป น้ำปลาร้าลงไป นี่จ้ะ ซุปแล้วแล้วเราก็ซิมลองเบิ่งบัดนี้ตำแล้วแล้วนั่น ซิมลองเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นแนวใด ซิมซิมซิม อืม แซ่บ อืมคือแซ่บคักแซ่บแน่แท้บัดนี้ แซ่บอีหลีอะหลอ อืม ปีหนึ่งจั่งได้กินเทื่อหนึ่ง แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีเด้อค่ะบ่ได้เว้าเล่น พี่น้องลองเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อค่ะ สูตรตามที่ยายอ๋อยบอกนี่ล่ะว่าใส่หยังแหน่ก็ได้ แซ่บอีหลีฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตามช่องยายอ๋อยแหน่ โดนๆจึงพาพี่น้องมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ยายอ๋อยคิดฮอดทุกคนเด้อ